สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Peach Eternal กันอีกครั้งด้วยนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับ พอดีว่าผมได้สั่งเป็นอุปกรณ์เสริมมาเพื่อใช้กับ Master Grade Barbatos อีกอย่างหนึ่งนะครับ เอามาเสริมหล่อนะ ช่วงนี้กำลังเห่อ มันก็คือ Effect Limiter เวอร์ชัน2 นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่ามันเป็นสินค้าของทางจีนนะครับ ไม่ใช่Bandai เป็นผู้ผลิตนะ กล่องภายนอกเนี่ยมันก็เลยจะดูโล้นๆโล่งๆ ไม่มีอะไรเขียนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองแกะดูข้างในกันเลยนะครับ แกะกันเลยปั๊บ นี่ก็คือภายในกล่องนะครับ โดยภายในกล่องเนี่ยเราก็จะได้อยู่ 2 อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือ เป็น part เขานะครับของ Barbatos กับ Barbatos Lupus Rex นะครับผมที่เขาพ่นเคลือบทองมาให้เรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าไม่มีของลูปัสธรรมดานะครับน่าเสียดาย ส่วนอย่างที่2นะครับ อันนี้พระเอกของภายในกล่องนี้เลยนะครับ มันก็คือ Effect Limiter นั่นเองนะครับก็เวลา Gundam Barbatos เนี่ยมันเข้าสู่โหมดบ้าคลั่งนะครับ ตาของมันก็จะเป็นสีแดงแล้วก็มีเหมือนเป็นเอฟเฟกต์ไฟนะครับ วิ่งอยู่ที่ตาของมันนะก็จะได้มาเป็น part ใสนะครับ สีแดงอยู่ในแผงเลย เราต้องทำการตัดชิ้นส่วนมันออกมาแล้วก็ประกอบอีกทีหนึ่งก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองไปประกอบดูก่อนนะครับ ว่าไออุปกรณ์เสริมพวกนี้เนี่ยพอติดตั้งไปที่ Barbatos แล้วมันจะเท่ขนาดไหนนะครับ ไปชมกันเลยผมก็ได้ทำการตัดชิ้นส่วน part เสริมออกมาจากแผงแล้วก็ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ มาพร้อมกับอาสาสมัครทั้ง 2 ตัว Master Grade Barbatos กับ Full Mechanic Barbatos Lupus Rex นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับสำหรับบางท่านนะครับที่ไม่เคยติดตามกันดั้มภาค Ironblood เนี่ยอาจจะสงสัยว่าไอเอฟเฟกต์ แสงสีแดงๆเนี่ยมันคืออะไร มันเป็นพลังอะไรของ Gundam Barbatos คือ Barbatos นะครับจะมีฟังก์ชันในการปิด limiter ของระบบยาน 8 พอปิดแล้วเนี่ยตาของมันก็จะมีสีแดงๆออกมานะครับ ทำให้ประสิทธิภาพของกันดั้มเพิ่มขึ้นถึงขีดสุด เคลื่อนไหวได้โคตรเร็วแล้วก็โจมตีอย่างบ้าคลั่ง หรือเรียกง่ายๆเนี่ยมันก็คือโหมด Berserk นั่นเองนะครับ แต่สิ่งที่ผู้ขับต้องแลกไปกับพลังขนาดนี้เนี่ยคือระบบประสาทการรับรู้และการควบคุมร่างกายที่จะเสื่อมลงจนเป็นอัมพาตไปเลยนะครับ ก็ต้องตัดสินใจเอานะครับว่า ศัตรูที่ปะทะด้วยแข็งแกร่งเกินไปจนเราจะยอมปลด limiter เพื่อเอาชนะมันหรือเปล่า โอเค เรามาดูในส่วนของคุณภาพพลาสติกกันบ้างนะครับสำหรับพลาสติกของ เขาทั้งสองอันนะครับ มีความยืดหยุ่นแล้วก็ค่อนข้างบอบบางเลยนะ test นี่นะครับ แล้วก็อันนี้ มันจะ ไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ตัดออกจากแผงหรือว่าจะติดตั้งไปที่ตัวหุ่นก็ต้อง เบาๆมือกันหน่อยนะครับ ส่วนสีของเขานะครับ มีการพ่นสีทองมาให้เรียบร้อยแล้ว แต่ก็ ไม่ได้เรียบเนียนวาววับเท่ากับพวก สีชุบทองหรือว่าสี coating นะครับผม และก็ความพิเศษของเขาพวกนี้เนี่ยก็คือมันจะมีเดือยยื่นออกมาข้างล่างนะครับ ทั้งสองข้างเลย ก็เอาไว้ใช้ในการ ยึดติดกับ Effect Limiter นั่นเองนะครับ ก็จะต่างจากของแท้ตรงนี้นั่นเอง ส่วนเอฟเฟกต์สีแดงใสนะครับ พลาสติกค่อนข้างแข็งแรงเลย ผิวมีความมันเงา แต่อาจจะไม่เรียบเนียนกริบยังมีความขรุขระอยู่บ้างนะครับ อีกทั้งยังมีพวก ฟองอากาศนะครับเนี่ยฝังอยู่ข้างในชิ้นงานอยู่ด้วย จะเห็นนะครับเล็กๆ ซึ่งก็ไม่ได้เจอ เยอะสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้พอรับได้เป็นเรื่องธรรมดาของพวกงานจีนนะครับ ซึ่งตอนประกอบนะครับ เขาจะแยกมาเป็น 3 ชิ้นนะ1 2 3 เอามาเสียบติดกันกลายเป็นอันเดียว ซึ่งช่องเสียบของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะหล่อมาแคบนะครับ แคบเกินไปทั้งหมดเลยนะ คือถ้าเกิดใครจะฝืนยัดลงไปเนี่ย ผมบอกเลยอย่าฝืนยัดเลยครับ เพราะว่า เดี๋ยวพลาสติกมันจะหักหรือไม่ก็ขึ้นฝ้าเอานะครับ ทางที่ดีเนี่ยควรใช้ ไขควงอันเล็กๆ มา คว้านเข้าไปในรูของมันแล้วค่อยเสียบนะครับ จะเสียบได้ง่ายกว่า ซึ่งเอฟเฟกต์นะครับสามารถขยับปรับองศาได้ นิดๆหน่อยๆนะครับ ตรงนี้ด้วย ก็ เลือกปรับได้เลยตามต้องการ ส่วนปัญหาอีกอย่างนะครับ ก็คือไอ้ part effect พวกนี้เนี่ย เวลาตัดออกจากแผงนะครับ มันจะทิ้งรอยแผลรอยเกรดเอาไว้ค่อนข้างใหญ่เลยนะที่เจอใหญ่ๆเนี่ยก็จะมี 1 2 ช่วงนี้อีก 3 4 5ก็ต้องเตรียม Art Knife นะครับ มาเก็บรอยแผลไว้เลย แล้วก็ใช้พวกปากกาเมจิกอะไรก็ได้นะครับ มาแต้มๆปิดไว้นะอย่างที่ผมใช้เนี่ย เป็นปากกาโคปิกนะครับ สีแดงอันนี้มีอยู่แล้ว พอใช้แล้วมันก็ จะช่วยกลบรอยแผลให้ เนียนยิ่งขึ้นนะครับ พลาสติกโดยรวมนะครับถือว่าทำออกมาดีใช้ได้เลย เอฟเฟกต์สีแดงๆเนี่ย ทำออกมาได้ค่อนข้างแข็งแรงนะครับมันมีความแข็งนะทีแรกผมนึกว่ามันจะมีความยืดหยุ่นมากกว่านี้แล้วก็เรื่องน้ำหนักนะครับทำได้ค่อนข้างเบาเลย แต่ว่าในส่วนของไอ้ เขาสองอันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่า มันค่อนข้างบอบบางไปหน่อยนะครับ แต่ในเรื่องของสีทองก็ถือว่าทำออกมาสวยงามโอเคเลย โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองติดตั้งเขาของ part เสริมนะครับไปที่ Master Grade Barbatos เลยว่า จะออกมาสวยขนาดไหนนะครับ และนี่ก็คือเขาของ Barbatos เวอร์ชั่นปกติกับเขาเวอร์ชั่นสีทองนะครับ ลองเทียบกันให้ดู พอติดตั้งไปที่บนหัวของ Master Grade ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ ดูช่วยให้ มันมีความสวยงามแล้วก็ดูสมจริงมากขึ้นนะครับผม โอเคคราวนี้เดี๋ยวผมจะลองติดตั้ง Effect Limiter เข้าไปด้วยนะครับว่าจะออกมาเป็นยังไง และนี่ก็คือ Barbatos Six Form ที่ติดตั้ง Effect Limiter เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ออกมาค่อนข้างเท่แล้วก็ อลังการเลยเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของมันใกล้ๆนะครับ ดูรายละเอียดใกล้ๆกันนะครับ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะครับค่อนข้างอลังการเลยดูสิเอฟเฟกต์มันยาวมาถึงนี่เลย <laughs> ก็ จะมีปัญหาอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับก็คือ Barbatos ของผมเนี่ยตอนนี้มันเป็น Six Form ใช่ไหมแล้วเกราะช่วงไหล่ของ Six Form เนี่ยมันค่อนข้างหนาขึ้นมาทำให้พอติดเขาพร้อมเอฟเฟกต์เข้าไปเนี่ยมันจะไปขัดกันนะครับมันจะติดได้ไม่ลงล็อกจำเป็นที่จะต้อง เสียสละเกราะช่วงนี้เนี่ย นี่นะครับเกราะช่วงไหล่ของมันเนี่ยสองข้างต้องเอาออกนะถึงจะสามารถ ติดลงไปได้พอดี แต่ว่าตอนแรกเลยนะครับที่ Barbatos เนี่ยยังเป็น Fourth Form อยู่ผมติดตั้งได้ปกตินะไม่ได้มีปัญหาแบบนี้ซึ่งปัญหานี้เนี่ยจะเกิดขึ้นแค่กับเกราะ Six Form เท่านั้นนะครับ โอเคทีนี้เราจะมาลองติดตั้งเขาสีทองไปที่1:100 Barbatos Lupus Rex กันบ้างนะครับ พอลองเทียบกันดูนะครับอันนี้เป็นเขาของ Lupus Rex เวอร์ชั่นธรรมดานะครับส่วนอันนี้เป็นเขาของ part เสริมสีทองนะ ก็มีความ ใกล้เคียงกันเลย ส่วนข้างใต้นะครับ ของสีทองก็ จะมีเป็นแท่งยื่นขึ้นมาเพื่อใช้สำหรับติดตั้ง Effect Limiter นะครับผม สำหรับตัว Lupus Rex นะครับผมก็ได้ทำการใช้ marker สีทองเนี่ยแต้มๆไว้ตามพวกจุดที่เป็นสีเหลืองของตัวหุ่นนะครับตอนแรกเนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันจะเป็นสีเหลืองแบบนี้เลยแบบเขาของมัน ผมก็ ทำสีทองรอไว้เลยเพื่อให้มันเข้ากับไอ้เขาวันนี้นะครับสำหรับ marker ที่ผมใช้ทำสีทองนะครับ จะเป็น Gundam Marker X XGM 08นะครับผมYellow Gold 300 ก็สำหรับท่านไหนที่อยากทาเป็นสีทองแบบนี้บ้างก็สามารถ ไปซื้อมาใช้กันได้เลยนะครับ และก็อีกปัญหาหนึ่งนะครับก็คือว่าตาของหุ่นเนี่ยตอนแรกมันเป็นสีเขียวใช่ไหมแต่ว่า Effect Limiter ของเรามันเป็นสีแดง พอติดเข้าไปด้วยกันเนี่ยมันก็จะดูไม่ค่อยเข้ากันสักเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถแก้ได้ง่ายๆนะครับ ด้วยการใช้ เป็น Gundam marker ก็ได้ หรือว่าอย่างที่ผมทำเนี่ยผมจะใช้เป็น สติกเกอร์เหลือๆนะครับ จากกันพลาตัวอื่นๆนี่อย่างอันนี้นะครับ มาจากของ Gundam Aerial Rebuild High Grade นะครับ เอามาแปะแก้ขัดไปก่อน ซึ่งมันก็ไม่ค่อยพอดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าสติกเกอร์เนี่ยมันเป็นของ High Grade แต่ว่าตัวหุ่นเนี่ยมันเป็น1ต่อ100มันก็จะปิดได้ไม่มิดนะครับ จะเหลือนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นปัญหามากนะครับ เพราะว่าพอเราติด limiter เข้าไปเนี่ยไอเอฟเฟกแสงเนี่ยมันจะไปบังไอพวกช่วงเขียวๆนี่ มันก็ จะดูเนียนๆใช้ได้เลยนะครับ พอติดตั้งเข้าไปที่ Lupus Rex ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ดูอลังการเลยนะ ดูป่าเถื่อน ดูบ้าคลั่งมากขึ้น ก็ทีแรกเนี่ยผมนึกว่า คอของเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะรับน้ำหนักไม่ไหวนะครับ เพราะว่าผมประกอบเอาไว้นานมากๆแล้วนะตั้งหลายปีเลยตั้งแต่มันออกแรกๆเนี่ย จนตอนนี้เนี่ยข้อต่อมันก็ ยังรับน้ำหนัก limiter ไหวเนี่ย ถือว่าทำได้ ค่อนข้างดีเลย โอเค เรามาพูดถึงข้อดีข้อเสียกันบ้างนะครับสำหรับ ข้อดีอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือพอเราติดตั้งเอฟเฟกเข้าไปที่เจ้า Barbatos แล้วเนี่ย มันช่วยให้ดูเท่ดูป่าเถื่อน ดูอลังการมากขึ้นอีกนะครับสำหรับท่านไหนที่อยากให้ Barbatos ของคุณ ปิด limiter มาในการ์ตูนแล้วก็จัดไปได้เลยนะครับ และสำหรับใครที่ขี้เกียจทำสีหรือว่าทำสีไม่เก่งเหมือนผมเนี่ยคุณก็จะได้เขาของ Gundam Barbatos นะครับมาถึง 2 อันเอามาใช้เปลี่ยนกับแบบธรรมดานะครับ ก็ช่วยให้ดูสวยงามแล้วก็สมจริงยิ่งขึ้น ในส่วนคุณภาพพลาสติกนะครับ ถือว่าทำออกมาดีเลยนะ โดยเฉพาะไอ้ตรงเอฟเฟกต์สีแดงเนี่ยทำออกมาแข็งแรงเลย แต่กับ เขาสีทองทั้งสองข้างเนี่ยดูจะค่อนข้างบอบบางไปสักหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรโดยรวมถือว่าทำได้โอเคเลย ทีนี้มาพูดถึงข้อเสียกันบ้างนะครับ สิ่งแรกเลยที่ผมเสียดายเนี่ยก็คือภายในกล่องนี้เขาไม่ได้แถมเขาของ Barbatos Lupus ธรรมดามาด้วยนะครับ ซึ่งตามเนื้อเรื่องแล้วเนี่ยเจ้า Lupus ถือเป็นตัวแรกเลยนะครับที่ปลด limiter แล้วก็ มีเอฟเฟกต์สีแดงๆแบบนี้แต่ว่าภายในกล่องเขาก็ไม่ได้ให้มานะครับ ค่อนข้างน่าเสียดายเลย และก็อย่างที่บอกไปเลยคือเอฟเฟกต์สีแดงเนี่ยพอตัดออกจากแผงมันจะทิ้งรอยแผลไว้ใหญ่มากเลยนะครับ ก็ถ้ายังไงเตรียมพวก art knife มา เก็บรอยแผลเอาไว้ด้วยนะครับ มันจะได้ดูเนียนๆยิ่งขึ้น และข้อเสียอย่างสุดท้ายนะครับ ก็คือราคาของ part เสริมกล่องนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะ แพงเลยนะครับ เมื่อเทียบกับคุณภาพแล้วก็สิ่งที่ได้จากภายในกล่อง ราคาจะอยู่ราวๆ 450 จนถึงประมาณ 600 กว่าบาทเนี่ยผมว่า ถ้าคุณไม่ได้ อยากจะหาอุปกรณ์เสริมอะไรมาใช้กับเจ้า Gundam Barbatos เนี่ยก็ผ่านๆไปก็ได้นะครับ สำหรับคะแนนนะครับที่ผมจะให้กับ Effect Limiter กล่องนี้เนี่ยก็คือ 7 คะแนนนะครับผม สรุปนะครับสำหรับ Effect Limiter สำหรับ Barbatos กล่องนี้เนี่ยถือเป็น part เสริมที่ช่วยเพิ่มความเท่ให้ Gundam Barbatos ของคุณขึ้นมากๆเลยนะครับ ทั้งเขาสีทองที่ช่วยให้มันดูพรีเมียมดูสมจริงมากขึ้น แล้วก็ เอฟเฟกต์ตาสีแดงนะครับที่ช่วยทำให้มันดูบ้าคลั่งยกระดับความโดดเด่น แล้วก็ ป่าเถื่อนให้กับตัวหุ่นนะครับ แต่สิ่งที่น่าเสียดายที่สุดเลยนะครับ ก็คือราคาของมันเนี่ยที่ผมถือว่า ค่อนข้างสูงเลยนะครับสำหรับแค่ part เสริมไม่กี่อย่าง สำหรับ part เสริมกล่องนี้เนี่ยผมซื้อมาจากร้าน Toy Mask Rider นะครับในราคา 630 บาท แล้วก็ใช้โค้ดส่วนลดนะครับของแอปสีส้มเนี่ยลดไปอีกเหลือแค่ 530 บาท ก็ยังถือว่า ค่อนข้างแพงอยู่เลย ฉะนั้นผมจึงแนะนำแค่สำหรับแฟนๆที่ชื่นชอบ Gundam Barbatos เท่านั้นนะครับ คือถ้าคุณไม่ใช่แฟนภาคนี้ผมไม่ค่อยแนะนำนะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่ซีเรียสเรื่องราคาเนี่ยก็จัดไปได้เลยนะครับ อ่ะก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับรีวิว part เสริมของ Barbatos ทั้ง 2 อย่างทั้ง Expansion Part แล้วก็ Effect Limiter กล่องนี้นะครับ ถือเป็น part เสริมที่ ค่อนข้างเฉพาะกลุ่มนะ เพราะว่าราคามันสูงนะครับ สำหรับรีวิวหุ่นจากภาค Ironblood ตัวต่อๆไปในอนาคตนะครับ จะมาในรูปแบบของ High Grade แทนแล้วนะครับผมเพราะว่าซีรีส์นี้เนี่ยออกเป็น High Grade แทบจะครบทุกตัวเลย แต่เอาจริงผมก็อยากทำพวก Full Mechanic เหมือนกันนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยมันยังขาดตลาดหายากราคาสร้างบ้านกันอยู่เลย ก็เอาไว้ถ้าของมัน restock กลับมาปกติแล้วเนี่ย ผมก็จะลองหามารีวิวด้วยแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับท่านไหนที่กดให้ผมแล้วผมก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ